เพื่อนๆดูสิมะม่วงมะม่วงอาจารย์แหวนทองดกค่ะดก เนี่ยนี่ดูสิข้างในอ่ะโอ้โหดกน่าดูเลยค่ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดกดกดกมากมีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะ นี่ เห็นไหมคะนี่ มะม่วงดกค่ะดก มีแต่ลูกใหญ่ๆ เห็นไหมคะนี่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  มะม่วงดกค่ะดกดกดก ดก เนี่ยเนี่ยดูสิเนี่ย เนี่ย เนี่ย ดกมากดกมากดูสิ เนี่ย มะม่วงดก โอ้ยตั้งกี่ลูกเนี่ยมะม่วง ดกมากค่ะดกมาก เนี่ยเนี่ยดูสิคะ โอ้ย เนี่ยเนี่ยดก มะม่วงดกมากค่ะดูสิ เนี่ย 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 เนี่ยมี เนี่ย ลูกใหญ่ ดกมะม่วงดกมากค่ะเนี่ย เนี่ย ดูสิคะดูสิคะ ดูสิคะมะม่วงดกมากค่ะ มะม่วงดกจริงๆ อ๋อ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะมะม่วงดกค่ะ นี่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  ดูสิคะดูสิเนี่ยเนี่ยดูสิคะดูสิเนี่ยโอ้โหดกดกมาก ดกจริงๆค่ะมะม่วง มาปลูกก็ได้กินนะคะเนี่ยมะม่วง เสียดายของอาจารย์ตายไปตั้งหลายต้น เนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ